ความดีไม่หนีเราไปไหน ในเมื่อเราทำความดีใครเขาจะหาว่าเราเลวเราชั่วก็ช่างเขา จงจำวาจาของพระพุทธเจ้าว่าไว้ว่านินทาประสังสาขึ้นชื่อว่านินทาและสรรเสริญเป็นของธรรมดาของโลก ไม่มีใครจะหนีการนินทาไม่มีใครจะหนีการสรรเสริญได้ ขอลูกจงปิดหูลูกจงปิดตาลูกจงปิดใจ อย่ารับคำทั้งสองรายการทั้งคำนินทาและสรรเสริญ ถ้าลูกไปรับมันเมื่อไรลูกจะมีแต่ความทุกข์ใจเมื่อนั้น ใครเขาจะคิดยังไงเป็นเรื่องอารมณ์จิตของเขาเราอย่าไปยุ่ง เขาอยากจะด่าก็ให้เขาด่า เขาอยากจะสรรเสริญก็ให้เขาสรรเสริญ เขาอยากจะนินทากลั่นแกล้งก็ให้เขานินทากลั่นแกล้งให้มันเป็นเรื่องของเขาเราอย่าเกี่ยว ใจของลูกจะมีความสุข